โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับลุงเนทอีกแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมก็สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในคืนวันนี้นะครับผมนี่เลยนะครับตั้งแต่วันที่ 17 นะครับผมจนไปถึงวันที่ 30 เมษายน 2566 นี้เท่านั้นนะครับผมก็คือกิจกรรมนี่เลยนะครับ DJ สับปะรดขอบีดหน่อยครับนี่ร้านผลไม้ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะครับผมเริ่มต้นที่ 9 เพชรเท่านั้นนั่นเองนะครับผมนี่ครับการันตีได้กระโปรงกล้วยภายในการหมุนที่รอบที่ 6 ด้วยนะครับโอ้โห กิจกรรมจะเป็นยังไงวะทุกคนโอเคทุกคนก็ก่อนอื่นที่เราจะไปดูว่ากิจกรรมจะมาในรูปแบบไหนนะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดติดกระดิ่งให้ลุงเนทด้วยนะครับผมทุกคนใครกดแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ร้านค้ากันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านค้าแล้วนะครับผมนี่ร้านค้าสำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะมาในรูปแบบของ ตู้สุ่มแบบทีนั่นเองนะครับผมก็เราสามารถเลือกออกได้2ชิ้นนะครับแล้วก็ทำการสุ่มได้เลยนะครับก็ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับนี่ สุ่ม6ครั้งก็จะได้ <laughs> กระโปรงกล้วยนะทุกคนแล้วก็นี่ครับนี่คือรางวัลพระเอกของเรานั่นเองนะครับเสื้อน่ารักดีโอเคนะครับผมก็ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สุ่มแล้วนะครับได้นะครับผมหรือว่าเสียกันกี่เพชรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็ใครที่เอาอะไรบอกบ้างนะครับบอกด้วยนะทุกคนเนี่ย ผมเอาอันนี้2อันนี้ออกนะทุกคน skin ปืนนะครับไม่เอา กล่องสุ่มปืนไม่เอานะครับผมใครเอาอะไรออกบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับมาเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับตอนนี้ลุงเนทมีเพชรอยู่ประมาณ 60,227 เพชรนะทุกคนไป9เพชรนะครับผมหมุนแรกไปเลย9เพชรมาเลยดีกว่านะครับปึ้งเข้าไปอันนี้คืออะไรวะ อันนี้กล่องดวงใจเหรอวะโอ้โห ครั้งแรกเราได้ตั๋ว diamond ว่ะทุกคนไปครับครั้งที่2ฮะ ครั้งที่2มาไหม มาหรือเปล่าโอ้โห กล่องสุ่ม XM8 เปิดเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ครั้งที่3ครับ39เพชรนะฮะ ไปเลยดีกว่านะครับหมดตู้มันเท่าไหร่วะทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจเลยว่าหมดตู้มันเท่าไหร่วะทุกคนเดี๋ยววะ เนี่ย99 39 79 179 299 459แล้วก็699หมดตู้เท่าไหร่วะ <laughs> ช่างมันนะครับมาครับครั้งที่4ไปกันอย่างรวดเร็วครับ ดูสิจะมาหรือเปล่า เศษผลึกคริสตัลนะครับไปครับครั้งที่5ครับ ครั้งที่5แล้วนะทุกคนใครยังไม่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเนสนะครับอย่าลืมกดด้วยนะทุกคน มา ตอนนี้เหลือ3อย่าง เราจะได้หรือเปล่า จะได้ไหมทุกคน ครั้งที่6นะครับ299เพชรทวน ไปเลย นะครับปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอเคนะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับชุด สับปะรดนั่นเองนะครับผมชุดพายแอปเปิลใช่ไหมทุกคน นะครับก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะ โอเคนะครับแล้วก็กดรับเลยนะครับแล้วก็กดเปิดเลยแล้วกันนะฮะเรียบร้อยนะครับผมและนี่ก็คือไอเทมทั้งหมดนะครับผมภายในเซ็ตชุดเซตนี้นั่นเองนะครับผมมากดสวมใส่เลยดีไหมทุกคน สวมใส่เลยแล้วกันนะครับผมก็เฮ้ยตรงนี้รับของ รางวัลได้ด้วยนี่หว่า โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราออกไปดูกันที่หน้าล็อบบี้ดีกว่านะลุงเนทไม่หมดนะไม่เหมาตู้นะครับผมวันนี้นะครับโอเค ไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้เลยดีกว่านะไปดูชุดกันทุกคนโอเคมาทุกคนตอนนี้เราออกมาที่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับผมนี่ ชุดโคตรตึงโคตรน่ารักทุกคนดูดิ <laughs> นะครับผมก็ นี่ครับไม่หมดตู้นะทุก
Chegou a hora,
คนสุ่มไป6ครั้งนะครับผมก็ออกแล้วนะครับ
solta o som.
ก็ ใครที่ดูอยู่แล้วก็คำนวณเพชรให้ลุงเนทก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนทก็ กิจกรรมแรกเราไม่เหมานะทุกคนโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการกดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝันดีทุกคนนะ ครับ
Chegou a hora, solta o som.